คือในเรื่องอะทุกคนเห็นไหมว่ารากันอะมันบอกว่าตัวเองอะจำหน้าใครไม่ได้เลย มองใครก็เป็นแบบหน้าเป็นหมากรุกไปหมด ซึ่งไอสิ่งเนี้ยมันคือโรคโรคหนึ่งที่มีอยู่จริงนะทุกคน ซึ่งโรคเนี้ยในความเป็นจริงอะมันชื่อว่าโรคลืมใบหน้า ซึ่งอาการเนี่ยก็คือเป็นอย่างรากันเลย คือจำหน้าใครแทบไม่ได้เลย ซึ่งโรคเนี้ยพบได้น้อยมากๆ แค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ในโลกเลย แล้วนอกจากผู้ป่วยเนี่ยจะแยกแยะใบหน้าไม่ได้นะคะ เขาเนี่ยจะยังแยกแยะสีหน้าไม่ได้ แยกแยะเพศไม่ได้เนาะ หรือกะอายุไม่ได้ด้วย แล้วบางคนเนี่ยที่มีอาการรุนแรงมากๆเลยเนี่ย บางครั้งอ่ะผู้ป่วยส่องกระจกอ่ะยังอาจจะจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเนี่ยคือใบหน้าของตัวเอง ซึ่งโรคนี้นะคะเขาสันนิษฐานว่ามันอาจจะเกิดจากความผิดปกติในสมองซีกขวา ซึ่งเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับการจดจำใบหน้า แล้วก็โรคนี้นะคะยังแบ่งเป็น สอง ประเภทด้วยนั่นก็คือ ภาวะลืมใบหน้าตั้งแต่กำเนิดกับภาวะลืมใบหน้าเนื่องจากการได้รับการกระทบกระเทือนทางสมอง ซึ่งรากันน่ะน่าจะอยู่ในประเภทแรกเนาะเพราะว่าเขาอะตั้งแต่จำความได้ก็คือจำหน้าใครไม่ได้เลย ถ้าใครอยากหาอ่าน light novel ของเรื่องเมาเมาเนี่ยสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ Phoenix Next นะคะ แล้วก็ใช้โค้ดส่วนลดตามนี้ได้เลยจะลดเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์สูงสุด ห้าสิบ บาทเนาะหรือจะใช้โค้ดส่วนลดนี้นะคะ ซื้อหนังสือเล่มอื่นในเครือของ Phoenix ก็ได้เหมือนกันนะ